เครื่องบินบทนำก้าวใหม่แห่งการฝึกนักบินยุคใหม่ ในยุคที่เทคโนโลยีการบินพัฒนาอย่างรวดเร็วความต้องการเครื่องบินฝึกที่มีความปลอดภัย ประหยัดพลังงาน และทันสมัย เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งหนึ่งในเครื่องบินที่โดดเด่น และได้รับความนิยมจากโรงเรียนการบินทั่วโลกคือ ดา สี่สิบสอง Twin Star จากประเทศออสเตรียผลิตโดยบริษัท Diamond Aircraft Industry เครื่องบินลำนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความล้ำสมัยในวงการฝึกการบิน เครื่องบินเล็กการออกแบบและโครงสร้างที่ล้ำหน้า ดา สี่สิบสอง Twin Star ถูกออกแบบด้วยวัสดุคอมโพสิต Composite Materials ซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนต่อการกัดกร่อน และช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงได้อย่างมากตัวลำเรือมีรูปทรง เพรียวลมโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งลำทำให้เครื่องบินนี้มีความทนทานสูง และมีอายุการใช้งานยาวนานกว่ารุ่นอื่นๆในคลาสเดียวกัน ห้องนักบินของ ดา สี่สิบสอง ถูกออกแบบ ให้มีมุมมองที่กว้างและชัดเจน ทำให้ผู้ฝึกบินสามารถมองเห็นทัศนวิสัยได้รอบทิศทาง จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการฝึก ทั้งในสภาพอากาศดีและการบินด้วยเครื่องมือ เอฟ อาร์ เกียร์ระบบขับเคลื่อนและเครื่องยนต์ หนึ่งในจุดเด่นของ ดา สี่สิบสอง คือระบบขับเคลื่อน สอง เครื่องยนต์ดีเซล Austro Engine เอ อี สามศูนย์ศูนย์ ที่มีประสิทธิภาพสูงเครื่องยนต์ แต่ละตัวให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้า ใช้น้ำมัน เจ็ด เอ หนึ่ง หรือดีเซล ทำให้มีต้นทุนเชื้อเพลิงต่ำกว่ารุ่นที่ใช้แอลแก๊ส ระบบใบพัดเป็นแบบ CONSTANT Speed Propeller จากบริษัท เอ็ม ที พี อาร์ โอ พี อี แอล แอล อี อาร์ ที่ช่วยให้การควบคุมรอบเครื่องยนต์ทำได้อย่างแม่นยำ ทั้งยังมีระบบควบคุมด้วยไฟฟ้า Electronic Engine Control Unit อี คิว ซึ่งช่วยลดภาระของนักบินฝึก และเพิ่มความปลอดภัยในการบิน เทคโนโลยีห้องนักบินและระบบอิเล็กทรอนิกส์ ห้องนักบินของ ดา สี่สิบสอง มาพร้อมกับ Garmin G หนึ่งพัน Glass Cockpit ซึ่งถือเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ทันสมัยที่สุด ในเครื่องบินฝึกระดับนี้หน้าจอแสดงผล สอง จอขนาดใหญ่ สามารถแสดงข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่แผนที่เส้นทางการควบคุมอัตโนมัติไปจนถึงการเตือนภัย ระบบ Autopilot จี เอฟ ซี เจ็ดศูนย์ศูนย์ ช่วยให้นักบินสามารถฝึกทักษะการบินอัตโนมัติได้อย่างปลอดภัยอีก ทั้งยังรองรับการฝึกในสภาพการบินจริงเช่นการบินกลางคืนการบินตามเครื่องมือ และการฝึกฉุกเฉิน ในกรณีเครื่องยนต์ขัดข้อง เครื่องบินความเหมาะสมสำหรับการฝึกนักบิน ดา สี่สิบสอง Twin Star ได้รับการออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินฝึกสำหรับนักบินพาณิชย์ ซี พี แอล และนักบินเครื่องบินหลายเครื่องยนต์ เอ็ม อี พี โดยเฉพาะด้วยระบบควบคุมที่ทันสมัย และความเสถียรของการบินทำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจ หลายโรงเรียนการบินทั่วโลกรวมถึงในยุโรปเอเชีย และตะวันออกกลางต่างเลือกใช้ ดา สี่สิบสอง เป็นเครื่องฝึกหลักเนื่องจากประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเครื่องยนต์เบนซินแบบเก่า และสามารถจำลองสภาพการบินจริงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปยุโรปแอฟริกาสมรรถนะการบินที่ยอดเยี่ยม ความเร็วสูงสุดประมาณ สามร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นอต พิสัยการบินมากกว่า สองพันสองร้อย กิโลเมตร เพดานบินสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟุต อัตราการไต่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ฟุตต่อนาที ด้วยสมรรถนะเหล่านี้ ดา สี่สิบสอง ไม่เพียงแต่เหมาะสำหรับการฝึกเท่านั้นแต่ยังสามารถใช้ในภารกิจตรวจการทางอากาศ การสำรวจทางภูมิศาสตร์ และภารกิจลาดตระเวนเบาได้อีกด้วย ประแจรุ่นย่อยและการพัฒนาเพิ่มเติม บริษัท Diamond Aircraft